โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Roleplay Gaming อีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มทีมไต่แรงนะ ตอนนี้ผมก็อยู่แรงหกพันสามนะครับผมจะขึ้น หกพันสี่ แล้ว เกมนี้ก็จะขึ้น หกพันสี่ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม จะบวกหรือจะลบนะเกมนี้ แต่ก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วไปรับชมคลิปกันเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดครั้งเดียวพอนะ ไปดูคลิปเลย เพจซุปเปอร์ไก่ Shop ขาย ไอ ดี รับซื้อขายรหัส FREEFIRE และ อาร์ โอ วี ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาท ทางเพจรับซื้อขายรหัสแบบไม่อั้นทุกรูปแบบ และยังมีเว็บอีกด้วยนะครับผม สามารถกดซื้อรหัสแล้วได้รับทันที ระบบจะส่งรหัสให้โดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องรอใครมาตอบแบบสะดวกสุดๆสำหรับน้องๆคนไหนที่ต้องการซื้อรหัสดีๆไปเล่นนะครับผม ทักไปทางเพจได้เลยนะ คำเตือนเพจจริงต้องมีผู้ติดตามหนึ่งแสนคนขึ้นไป ไม่มีคนมานี่หว่า ตรงไหนวะเนี่ย อ้าวอยู่กับเพื่อนเฉย เฮ้ย ร่วง ตอนที่ผมเห็นเขาน่าจะอยู่บนฟ้าอยู่นะ มาอีกแล้ว สวย ของดีด้วย ใครป่าระเบิดอันนี้เนี่ย เฮ้ย เพื่อนโดนนะทุกคน ผมเจอละ สวย โอ้โหไอ้ตัวนี้ไปร้านใครมาเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเอาของฟรีก่อน วิ่งไปไหนเดี๋ยวน้อง ชิบหายละ เรียบร้อย แม่งยิงไม่โดนได้ไงวะทุกคน โคตรมึนเลยช็อตเมื่อกี้ โทรศัพท์หันหน้าจอไม่ค่อยไป ชาร์จแบตเล่น ใจเย็นน้องชาย เขาจะเอาวะทุกคน เฮ้ย มาเลย ไอตัวนี้เหมือนผมเมื่อกี้เลยยิงไม่โดน ลูกซองสองด้วย อารมณ์เดียวกันอ่ะเมื่อกี้ เพื่อนยิงตายยังอ่ะ น่าจะตายแล้วนะ เพื่อนก็คิวเยอะอยู่ แต่เย็นน้องชาย ร่วง เอาหมดนะผมอะ ร่วง ไปไหนแล้วอะ ไวจังวะ อุ้ย เพื่อนโดนใครยิงนะ ไปหาเพื่อนก่อนนะ เพื่อนโดนยิงตายหมดเลยสามคน หน้าผมเลยทุกคน ร่วง เหมือนจะมาเอาผมนะตัวนี้ หวานเจี๊ยบอะไรอย่างงี้ทุกคน ไม่มาด้วย ดันมาดิน้อง เออมา สวยครับผม ทำดีน้องชาย เชื่อฟังดีไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวไปชุบเพื่อนก่อน ลงมาน้องๆ หนูๆ แลกให้หมดแล้วกัน
ขอบคุณนะ
เพื่อนเขาดาวอะไรวะทุกคน อุ้ย หน้าผม ร่วง เฮ้ย เวอร์จัด น้องๆใจเย็นน้องๆ ร่วงนะ
ขอบคุณนะ
หมดหรือยังวะ ยังไม่หมดอีก เม็ดเดียวเลยน้อง เขาวิ่งหนีวะทุกคน เขาวิ่งหนีเฉยเลย บนบ้านนะ ใครจะขึ้นก็ขึ้นน่ะ โหวงอย่างแรง วงโคตรแรงทุกคน วงแรงมาก ไปละ มาเด้อ ใจเย็นน้องชาย นี่ไง แล้วเสียเหลี่ยมจัดเลยตัวนี้ หน้าผมมีคนนะ โอ้โห ซ้ายมือก็ยิงกัน ไม่ใช่ซ้ายดิขวา พูดผิด
พบศัตรูแล้ว
เจอแล้วน้อง ร่วง มีที่ชุบตัวเองด้วยตอนนี้ เดี๋ยวทิ้งของก่อน ให้มันยิงมาทุกคน มาละ
กิลกูดาวอยู่
โอ้โห ตาย
พบศัตรูแล้ว
นี่ไง โดนผมเหมือนเดิมอะ
ขอบคุณนะ
ใจเย็นน้อง น้องจ่อยบอลเดี๋ยวน้อง เฮ้ย ข้างหน้ามีคน ร่วง
พบศัตรูแล้ว
โอ้โหเพื่อนดาวไม่พักเลยอ่ะ เดี๋ยวแปดคนมาทุกคน คาถายังเอาได้อยู่ไหมเนี่ย เอาไม่ได้แล้ว เหมือนจะมีคนวิ่งเข้ามาชุบเพื่อนนะ นี่ไง ชุบเพื่อนจริงด้วย รักเพื่อนจัดอ่ะ โอ้โหน้องพี่ตายว่ะน้อง โคตรจบเลยโอ้โห เมื่อกี้ผมยิงพลาดอ่ะน้องสู้ๆนะ โอ้โหจบจัดว่ะ น่าจะไม่ได้ที่หนึ่ง เฮ้ยมาดิ คิดคู่อ่ะมาดิ ตัวเดียว โอ้โหพลาด โทษทีคนดูไม่ได้ที่หนึ่งว่ะผมพลาดเองแหละเมื่อกี้ผมปาดไม่โดนไง ถ้าผมปาดโดนอ่ะเรียบร้อยนะเมื่อกี้ โทษทีนะครับผม สิบสี่คิว เพื่อนก็ทำดีที่สุดแล้วนะ โอเคผมถ้าชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย เต็มที่แล้วคลิปนี้